โอ้ 3 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย พรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียนด้วย จะตื่นสายไหมนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่เคยตื่นสายอยู่แล้ว งั้นเล่นเกมต่อแล้วกัน โอ้โห 5 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย งั้นเล่นเกมต่ออีกนิดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปนอน ถึงเวลานอนของเราสักที พรุ่งนี้ยังไงก็ไม่ตื่นสาย โทษทีนะครับทุกคน พอดีผมยังไม่ง่วง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าพรุ่งนี้ยังไงก็ไม่ตื่นสายแน่นอน พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงไปเลย เจอกันตอนเช้านะครับ โอ้ย เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลย เฮ้ย เฮ้ย แถมตอนนี้เลยเวลาไปมากแล้วด้วย งั้นไม่เป็นไร งั้นก็ไม่ต้องไปโรงเรียนเลยแล้วกัน เฮ้ย จบแบบเกรียนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย